สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับที่หายไปนาน ก็มีภารกิจอะไรนิดหน่อยครับ แต่ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ เราจะกลับมาพูดถึงประวัติของตัวละครกันนะครับ โดยจะเป็นประวัติของสปายสาวจาก CIA มิซึนาชิ เรนะ ขอเชิญรับฟังกันได้เลยครับ มิซึนาชิ เรนะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะเล่มที่ สี่สิบแปด ไฟล์ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า และปรากฏอยู่ในรูกุญแจปกหลังของมังงะเล่มที่ สี่สิบแปด เช่นกัน สำหรับในอนิเมะ เธอจะปรากฏตัวครั้งแรกใน conan The Series ปีที่ สิบ ตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบเก้า Black Impact วินาทีที่อยู่ในเงื้อมือองค์กร ในส่วนของผู้พากย์เสียงในอนิเมะฉบับภาษาญี่ปุ่น จะให้เสียงโดยคุณมิซึอิชิ โคโตโนะ
ごめんなさいね。気になる車がついてきていたから、念のために巻いてたのよ。ええ、ただの思い過ごし。だからドア越しに構えているそのベレッタ。鞘に収めてくれない？
และฉบับภาษาไทยจะให้เสียงโดยณตุ๊ก อรุณีนันทิวาสครับ
ต้องขอโทษด้วยนะ พอดีมีรถน่าสงสัยตามหลังมาเนี่ย ฉันก็เลยต้องขับวนเพื่อความปลอดภัย ใช่ ฉันแค่คิดมากเกินไปเนี่ย เพราะงั้นช่วยหันบาเรต้าที่อยู่หลังประตูนั่น ไปทางอื่นแทนจะได้ไหม
ในส่วนของที่มาของชื่อมิซึนาชิ เรนะนั้น จะมาจากการเล่นคำกับรหัส ศูนย์ศูนย์เจ็ด ของสายลับเจมส์บอนด์ โดยนามสกุลมิซึนาชิของเธอจะมีความหมายว่าไม่มีน้ำ หรือก็คือเลขศูนย์ และชื่อเรนะจะพ้องเสียงกับตัวเลขของญี่ปุ่น โดยเรก็คือเลขศูนย์ และนะก็มาจากนานะหรือเลขเจ็ด รวมกันได้เป็น ศูนย์ศูนย์เจ็ด ครับ ในส่วนของที่มาตรงนี้จะมาจากอากาอิชูอิจิ บอกไว้ในอนิเมะตอนที่ ห้าร้อยสอง เงาขององค์กรชุดดำภาคพยานตัวน้อยครับ และนามสกุลฮอนโดของครอบครัวฮอนโดนั้นจะออกเสียงคล้ายๆกับบอนโดจากเจมุสุบอนโด ซึ่งเป็นชื่อของเจมส์บอนด์ที่อ่านออกเสียงแบบญี่ปุ่นครับ ในส่วนข้อมูลของเธอนะครับ มิซึนาชิ เรนะ เป็นหนึ่งในสมาชิกขององค์กรชุดดำ มี codename ว่าคี เธอนั้นมีชื่อจริงๆว่าฮอนโดฮิเดมิ และตัวจริงของเธอนั้นก็คือสายลับสาวจาก CIA หน่วยข่าวกรองลับของรัฐบาลสหรัฐอเมริกา ที่แฝงตัวเข้ามาสืบเรื่องราวขององค์กรชุดดำ เหมือนกับ FBI และตำรวจลับสันติบาล เป็นอีกหนึ่งตัวละครสำคัญที่ช่วยโคนันต่อกรกับองค์กรชุดดำ ประวัติของเธอ มิซึนาชิ เรนะ หรือฮอนโด ฮิเดมิ เธอนั้นมีน้องชายอยู่หนึ่งคน ชื่อว่าฮอนโด เอซึเกะ และเธอมีพ่อเป็นเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ ชื่อว่าอีธาน ฮอนโด ในอดีตเธอเคยบริจาคไขกระดูกให้กับน้องชายของเธอ เพื่อรักษาโรคลูคีเมีย หรือโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว ซึ่งส่งผลให้กรุ๊ปเลือดของเอซึเกะน้องชายของเธอเปลี่ยนจากกรุ๊ป โอ เป็นกรุ๊ป เอ บี แต่เอซึเกะนั้นไม่ได้รู้เรื่องนี้ และหลังจากนั้นไม่นานเมื่อเอซึเกะได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ เธอก็ได้บริจาคเลือดให้กับเอซึเกะ ซึ่งสามารถทำได้เพราะตอนนี้เธอและน้องเธอมีเลือดกรุ๊ปเดียวกัน ต่อมาเมื่อโตขึ้น หลังจากที่เธอเข้าร่วมกับ ซี ไอ เอ แล้ว เธอก็ถูกส่งตัวมาร่วมงานกับพ่อของเธอ อีธาน ฮอนโด ซึ่งเป็นสายลับแฝงตัวอยู่ในองค์กรชุดดำ โดยในตอนแรกเธอนั้นไม่คิดจะอยู่ในองค์กรนานถึงขนาดนี้ เพราะภารกิจดั้งเดิมของเธอก็คือ การพาสายลับส่งข่าวคนใหม่มาแนะนำให้พ่อเธอนั้นได้รู้จัก เนื่องจากคนที่พ่อเธอติดต่อมาก่อนหน้านี้นั้นถูกฆ่าตาย และหลังจากนั้นเธอก็จะแกล้งตายเพื่อที่จะถอนตัวออกจากองค์กร แต่ในวันที่นัดพบกับพ่อของเธอ แผนการก็ล้มเหลว เพราะเธอถูกติดเครื่องส่งสัญญาณติดตามตัวจากองค์กร และองค์กรกำลังจะมายังจุดนัดพบ เพื่อไม่ให้โดนสงสัย พ่อของเธอจึงตัดสินใจฆ่าตัวตาย และจัดฉากว่าถูกฆ่าเพื่อช่วยชีวิตลูกสาวตัวเอง เธอจึงจำใจต้องอยู่ในองค์กรเพื่อสานต่อภารกิจของพ่อเธอต่อไป และจากเหตุการณ์นั้น เธอก็ได้รับความไว้วางใจจากองค์กร และได้รับโค้ดเนมว่าคี โคนันได้พบเธอครั้งแรกในฐานะผู้ประกาศข่าว ชื่อมิซึนาชิ เรนะ ที่มาขอให้โมริโคโกโร่ไขคดีกดกริ่งชิ่งให้กับเธอ แต่จริงๆแล้วจุดประสงค์ของเธอก็คือการติดต่อกับนักสืบโมริเพื่อขอให้เขาปกป้องเอซึเกะ น้องชายที่ในตอนนี้สงสัยในตัวตนของเธออยู่ และจากคดีกดกิ่งชิ่งนั้นทำให้โคนันรู้ตัวจริงของผู้ประกาศข่าวคนนี้ ว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกขององค์กรชุดดำ มีโค้ดเนมว่าคี และกำลังมีแผนการลอบสังหารเหยื่อ โคนันสามารถหยุดแผนการลอบสังหารนี้ได้ด้วยความช่วยเหลือของ FBI และมิซึนาชิ เรนะ เธอก็ได้ประสบอุบัติเหตุ ตกอยู่ในอาการโคม่า แล้วถูกควบคุมตัวในโรงพยาบาลอย่างลับๆ ภายใต้การดูแลของ FBI ทางองค์กรชุดดำจึงได้เริ่มออกตามหาตัวของเธอ หลังจากที่เธอฟื้นขึ้นมาและโคนันกับ FBI ได้รู้ว่าตัวจริงของเธอนั้นเป็นสมาชิก ซี ไอ เอ แล้ว ก็ได้วางแผนต่อที่จะส่งตัวเธอกลับเข้าไปแฝงตัวอยู่ในองค์กร และช่วยในแผนการแกล้งตายของอากาอิ ชูอิจิ ในปัจจุบันเธอก็ยังคงแฝงตัวอยู่ในองค์กรชุดดำ และส่งข่าวสำคัญเกี่ยวกับองค์กรให้ทาง FBI เป็นระยะๆ ทั้งเรื่องของเบอร์เบิลและการเคลื่อนไหวของหมายเลขสองขององค์กรอย่างรัม โดยหลังจากจบคดีวางระเบิดห้างสรรพสินค้าในเล่มที่ หกสิบเจ็ด ไฟล์ที่ เจ็ดร้อยสี่ นั้น บทบาทของเธอนั้นก็ได้ลดน้อยลง โดยเธอไม่ได้ปรากฏตัวออกมาอีกเลย หลังจากนั้นเป็นเวลากว่า สามร้อย ตอน และในที่สุดเธอก็ได้กลับมามีบทอีกครั้งหนึ่งในไฟล์ที่ หนึ่งพันหกสิบเอ็ด ครับ ก็สำหรับข้อมูลของมิซึนาชิ เรนะ หรือฮอนโดฮิเดมิ สายลับ ซี ไอ เอ ที่แฝงตัวเข้าไปอยู่ในองค์กรก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ แล้วก็ผมจะกลับมาพยายามทำคลิปให้ได้เรื่อยๆตลอดตลอดอยู่นะครับ ขอบคุณที่รับชมมากนะครับ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมมากๆครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ